นี้ก็มีการเลือกตั้งกันอย่างรัวๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะล่าสุดอิหร่านเองก็ได้ผู้นำคนใหม่แล้วนะคะมาดูกันสักหน่อยนึงค่ะยังไม่ได้พูดถึงเลยนะคะก็ผู้นำคนใหม่ประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านนะคะก็เป็นคุณหมอค่ะคนนี้ค่ะเป็นคนละขั้วกับสายเดิมนะคะเพราะว่าคนใหม่ที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสายพิราบไม่ใช่สายเหยี่ยวนะคะแต่เห็นนโยบายแล้วก็ พอยิ้มได้ค่ะเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้เน้นที่ขั้วนะคะไปเน้นที่นโยบายสานต่อรัฐบาลชุดเก่าค่ะนั่นก็คือประกาศเดินหน้า บริกส์ กับ BRI แล้วนะคะสำหรับอิหร่านแล้วก็ล่าสุดเช้าวันนี้สื่อ RT รายงานอิหร่านกับรัสเซียก็มีการลงนามเกี่ยวกับสกุลเงินข้ามถิ่นกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เมื่อวานนี้พอประกาศผลการเลือกตั้งทันทีเลยนะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ส่งสารแสดงความยินดีกับผู้นำคนใหม่ของอิหร่านนะคะก็อิหร่านจริงๆไม่มีอะไรต้องกังวลไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้นำสูงสุดนะคะก็เป็นคนเคาะทุกอย่างอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นคนเดิมค่ะเพราะฉะนั้นก็เดินหน้าต่อนะคะสำหรับกลุ่มขั้วโลกใหม่ค่ะก็อาจจะมีการคอมโพม i สกับทางตะวันตกมากขึ้นนะคะในเรื่องของอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะแต่ว่าบริบทของโลกมันก็กำลังจะเปลี่ยนแล้วด้วยนะคะเพราะว่าทางด้านของไบเดนเนี่ยก็ ถึงเขาจะยืนยันเดินหน้าต่อแต่ว่าผู้ให้เงินจริงๆผู้สนับสนุนพรรคจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ให้ไปต่อแต่ถึงไบเดนดื้อดึงจะไปต่อเขาก็ไปถึงโดนัลด์ทรัมป์อยู่ดีนะคะยังไงถ้าเขาวัดกับทรัมป์เนี่ยทรัมป์ก็คะแนนนำอยู่ดีในเวลานี้หรือต่อให้กัมลาแฮร์ริสมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ถึงกับทรัมป์อยู่ดีนะคะหมายถึงคะแนนความนิยมผลงานต่างๆนะคะก็ไม่น่าจะไปงัดทรัมป์ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่าเท่ากันค่ะเพราะว่าตัวหลักเนี่ยมันไปปักหมุดอยู่ที่ทรัมป์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นบริบทของโลกนะคะทิศทางลมตอนนี้ก็มาทางขั้วโลกใหม่ค่ะอังกฤษเองก็คงจะสนุกสนานแต่อย่างน้อย 50-50 50 ในประเทศนโยบายของเขาเนี่ยหันมาเอาชาวอังกฤษมากขึ้นนะคะงบต่างๆก็จะดึงมาให้ชาวอังกฤษมากขึ้นแต่เขาก็ยังประกาศสนับสนุนยูเครนอยู่อาจจะด้วยหน้าตาฐานะของเขานะคะที่อาจจะกลับลำไม่ได้ทั้งหมดนะคะ
ก็ทางด้านของปูตินนะคะก็ได้แสดงความยินดีกับผู้นำคนใหม่ของอิหร่านด้วยนะคะมาซูด เปเซสเคียนนะคะแล้วก็หวังว่าจะเดินหน้าความสัมพันธ์ร่วมมือแล้วปูตินเองก็ยังได้กล่าวอวยพรขอให้ประสบความสำเร็จสุขภาพดีแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะก็เป็นคำอวยพรของปูตินละค่ะที่มีต่อเพื่อนใหม่นะคะที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันต่อไปค่ะส่วนทางด้านของสีจิ้นผิงก็ได้ส่งสารแสดงความยินดีด้วยนะคะถึงผู้นำคนใหม่ค่ะก็ได้กล่าวว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นมิตรกันมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมมือกันนะคะในการพัฒนาขั้นต่อๆไปค่ะ